ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ก็แปลกดีนะครับที่มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่มีการเลือกเลขาธิการคนใหม่แล้วก็หัวหน้าพรรคคนใหม่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะเหมือนเดิมนะครับคือไม่ได้มีการปฏิรูปพรรคเลยไปไปมาพรรคที่ถนัดในการปฏิรูปประเทศนั้นไม่รู้จักที่จะหรือไม่มีความถนัดเพียงพอที่จะปฏิรูปตนเองนะครับคนนอกก็ไม่มีเข้าไปหรอกฮะ ต่อให้เขาพยายามที่จะปฏิรูปโครงสร้างขนาดไหนเนี่ยให้ไปเชิญใครเข้ามาตอนนี้ เขาก็ไม่เข้ามา ถ้าดูในภาพรวมจริงแล้วเนี่ยมันผิดตั้งแต่การที่ไม่ได้มีการแสดงสปิริตในระดับของหัวหน้าพรรค และเลขาธิการพรรคตั้งแต่สมัยที่มีการสลายการชุมนุมและมีคนเสียชีวิตไปถึง 99 คนเนี่ยนะฮะ ที่นายกรัฐมนตรีชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วเจอข้อหาสลายการชุมนุม พยายามที่จะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ เจตนาฆ่าอย่างเล็งเห็นผลได้เนี่ย อัยการส่งฟ้องแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าเอาตามมาตรฐานใน ประเทศอื่นๆเนี่ยเวลาอัยการส่งฟ้องแล้วนะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการที่จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งหรือเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะ แม้กระทั่งเป็นที่ปรึกษาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพียงบุคคลสาธารณะเนี่ยก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วถ้าอัยการส่งฟ้องมันเป็น เรื่องปกติที่ สาธารณชนเขาเรียกร้องดังนั้นการที่คุณอภิสิทธิ์นั้นไม่ยอมที่จะออกจากพรรคนะฮะแล้วก็ไม่ยอมที่จะหยุดการเล่นการเมืองของตนเองในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยทั้งที่มีคดีติดตัวแล้วผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เสียหายสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ หลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นเรื่องการเมืองแต่ว่าต่อให้เรื่องการเมืองก็จริงนะฮะมีคดีส่งฟ้องอย่างเป็นเรื่องเป็นราวและเป็นคดีที่มีความจริงจังขนาดนี้ที่มีการตั้งคำถามถึงการบริหารราชการแผ่นดินในอดีตตอนที่เป็นนายกเนี่ย กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคใหม่เนี่ยอีกครั้งยังไงยังไงมันก็ไม่สวยนะฮะ คราวนี้คุณสุเทพก็เหมือนกันคุณสุเทพล่าสุดเนี่ย ศาลอาญาก็ไม่ได้เพิกถอนหมายจับนะครับ ถ้าไปดูการพิเคราะห์แล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงจากการไต่สวนของศาลอาญาของพนักงานสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยในคดีนี้ก็คือคุณสุเทพที่ถูกออกหมายจับข้อหากบฏเนี่ยนะฮะ อาจจะไม่ใช่กบฏแบบเต็มๆแต่ว่าข้อหาที่ มีการกระทำที่เปรียบเสมือนกบฏเนี่ยนะฮะ ผู้ต้องหากับพวกจำนวนมากร่วมกันขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายให้ฝ่ายบริหารไม่อาจใช้อำนาจในการบริหารประเทศได้ บุกรุกเข้ายึดสถานที่ราชการกระทรวงการคลังศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ขู่เข็นตัดน้ำตัดไฟฟ้าเป็นเหตุให้ข้าราชการไม่กล้าเข้าไปทำงานหรือเข้าไปทำงานไม่ได้อันเป็นการยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายและเป็นการมั่วสุมกันตั้งแต่10 คนขึ้นไป การกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองดังนั้นข้อเท็จจริง ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในการไต่สวนของศาลอาญาหมายจับของคุณสุเทพมีผลต่อไป นะฮะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณสุเทพ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นสายของคุณสุเทพก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะคุณจุติไกรฤกษ์ก็คงจะมีความเป็นจุติไกรฤกษ์ที่จะตัดสินใจโดยที่ไม่ได้เป็นนอมินีของคุณสุเทพแต่ว่าถามว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างอะไรไหม ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับปชป.เหมือนเดิมในยุคที่ควรจะมีการปฏิรูปพรรคการเมืองเนี่ย ไปไปมาๆเนี่ยมัวแต่เสนอแนวทางในการปฏิรูปประเทศ นะฮะแทนที่จะปฏิรูปสิ่งที่ควรปฏิรูปและนั่นก็คือพรรคการเมือง เพื่อให้เป็นทางเลือกใหม่ สำหรับประชาชน คือพรรคประชาธิปัตย์นั้นควรที่จะเลิกปลุกให้สังคมนั้นบิดเบือนกฎเกณฑ์ นะฮะแล้วทำให้สังคมนั้นกลายไปเป็นกบฏต่อต้านเสียงข้างมาก ก่อนหน้านี้ในสมัยปี 2549 เนี่ยตอนนั้นผมไม่โทษประชาธิปัตย์เต็มๆเพราะว่าพันธมิตรปลุกมวลชนออกมาเป็นฝีมือของแกนนำพันธมิตร ประชาธิปัตย์อาจจะช่วยอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นหัวหอกในการนำการต่อสู้ อาจจะฉวยโอกาสหลังการยึดอำนาจนะฮะ เข้ามาแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารในช่วงปี 51 นะฮะพยายามที่จะบริหารราชการแผ่นดินในช่วงปี 52 53 แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยในเชิงเปรียบเทียบมันไม่ใช่เป็นการปลุกให้คนนั้น สนับสนุนนะฮะความเป็นทรราชเสียงข้างน้อย ในแผ่นดิน นะครับแต่ว่าในรอบนี้ปชป.นั้นพยายามปลุกให้เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะบอกว่ายืน แล้ว แยกกันตีนะฮะ เล่นแบบสองขาพร้อมกันอย่างนี้เนี่ยทั้งที่มาจากร่างเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะพูดอย่างไรเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ปชป.นั้นควรที่จะต้องเลิกหากจะเป็นพรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตย พรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตยที่ไม่ได้แสวงหาแนวทางในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเขาก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วไม่ใช่สงวนท่าทีในการเล่นการเมืองแบบนี้วันหนึ่งจะบอยคอตอีกวันหนึ่งจะลงสมัครอีกวันหนึ่งอยากได้สภาประชาชนอีกวันหนึ่งอยากได้ม็อบที่โค่นรัฐบาลแต่ว่าอีกวันหนึ่งก็อยากเป็นรัฐบาลเหมือนกัน นะครับถ้าไปแนวนี้นั้นปชป.ไม่มีความเหมาะสมที่จะอยู่ เป็นพรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับเรื่องของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณนะครับเปรียบเทียบกับเบนิโต มุสโสลินีนะฮะ